สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็ อยู่ที่สวนธรรมนะคะ อยู่ที่สวนธรรมกลับมาตั้งแต่เมื่อวานซืน คือเป็นป่วยเป็นไข้นั่นแหละแล้วก็กลับมา ขับรถ มันเหนื่อยกับขับรถค่ะมันก็ไม่ใช่น้อยๆกิโลนะ รู้สึกจะ400กว่าหรือ500นั่นแหละจากนู่นมา ก็เป็นไข้อีกเมื่อวานนี้ก็ไปให้น้ำเกลือให้โปรตีนฉีดยาบำรุง หลับค่ะเนี่ยหลับเพิ่งตื่น โอ้ยตื่นขึ้นมาก็งัวเงียมีแต่รู้สึกดีขึ้นมีแรงขึ้น นะคะ มี FC บอกมาว่าคุณแม่สาวดำเอาตัวเลขเอาแนวทางกับงวดที่ออกผ่านมากับงวดนี้น่ะ ให้เอาวางเทียบกัน อ้าวมาสร้างว่าแต่นอบานนี้ ให้เอาวางเทียบกันว่าซั่น บ่แม่นเอาให้เบิ่งเทื่อละใบเพิ่นว่าโอ้ยเนาะ เอาเฮ็ดจั่งใดเนาะให้นี่ เอาวางเทียบกันกับอันที่มันถูกแม่นบ่เอ้า บาดนี้ สิบอกไปทางใดอีกบัดนี้ <laughs> จะบอกไปทางไหนอีกนะคะก็ พูดหยอกล้อกันเล่นค่ะโอเคคุณแม่ทำตามนี้แล้วก็ แบบนี้แหละเนาะเอางวดที่ผ่านมาเข้า สูตรที่2ค่ะเข้า3ตัวตรงนะคะ690นะคะ ไอ เลขงวดที่1โอ้ยไอขอโทษสูตรที่1ไม่เข้านะคะ สูตรที่1ไม่เข้าค่ะ สูตรไหนไม่เข้าเราก็เอาทิ้งไปนะคะมี2สูตร แต่ก็มี FC บอกว่าคุณแม่ ก็ ทำ5สูตรแล้วก็ทำไอเด่น4ตัวบนน่ะ5สูตรไม่ได้นะคะเพราะว่าไอเด่น4ตัวบนเนี่ยบางครั้งมันก็เข้า3ตัว นะคะมันจะเข้าโต๊ดหรือเข้าตรงก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันเข้าแต่เราก็ยังเข้า2ตัวอีกเนาะแต่ว่าถ้าทำ3สูตรเริ่มจาก5ตัวไปจะไม่มี2ตัวนะคะ อ่ะเอาอย่างนี้เอาไงคะเอากันมา นี่ของงวดใหม่ นี่แบบนี้ใช่ไหมนี่ อ่ะ นี่งวดใหม่ค่ะ งวดใหม่นะคะนี่ดูนะงวดใหม่ค่ะงวดใหม่ นะ คงจะไม่มีอันอื่นอีกแล้วนะก็ทำต่อไปก็จะทำแบบนี้นะให้ดูพร้อมกันทั้งอันเก่าอันใหม่แต่ที่สำคัญต้องแคปไว้ด้วยนะคะ แคปไว้ด้วยเลขมันไม่ได้เข้าทุกงวดค่ะ มันเข้างวดเข้างวดไม่เข้ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าสูตรไหนมันจะเข้าเลขไหนมันจะเข้าค่ะคือเหมือนอย่างเลขดังน่ะ ดังเลข1เลข1ถึงเลข0น่ะเลข0ถึงเลข9เลข10น่ะ ดังอยู่อย่างนั้นแหละมันก็มีอยู่แค่10ตัวนั่นแหละเลขอ่ะใช่ไหมคะ เราก็มาจับสลับ กันเอาก็ถ้าเราจับสลับถูกมันก็ออกมันก็ถูกอย่างนี้แหละ แต่ว่างวดต่อไปมันก็อาจจะไม่ถูกอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ดูแล้วนะนั่น งวดที่ผ่านมางวดที่1ไม่เข้า อ่านวันที่ก็จะรู้นะว่าข้างไหน1 2 <laughs> อันนี้งวดที่ผ่านมา นี่เข้า690ตรงๆนี่นะคะแต่งวดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า เนี่ยค่ะนี่งวดนี้นะเนี่ยงวดที่2วันที่1พฤษภาคมพ.ศ. 2567นะคะ เลขเด่นก็คือ67035จับเป็นเลข10ตัวได้ จับเป็นเลข3ตัวได้10หางอุ้ย มาสร้างมาแต่ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยนะคะธรรมดาเนาะมัน เว้าผิดเว้าถูกเนาะ <laughs> อ้าวทีนี้จะไม่มีอะไรแนะนำให้ทำอะไรอีกแล้วนะมันนี่มันก็สุดยอดแล้วนะนี่นะอ้าว อย่างนี้ก็สุดยอดแล้วนะอ้าวสุดยอดที่ว่า เห็นชัดเจนแล้วนะอ้าว ต่อไปก็มาดูใบสูตรที่1งวดนี้นะมันมีสูตรที่1กับสูตรที่2นี่สูตร เพิ่งจะทำไปครั้งแรกนะไอ้ที่มีเลข2เนี่ย นี่นะอันนี้ นี่นะสูตรที่1กับสูตรที่2ค่ะของงวดนี้นะคะ ดูกันตามนั้นจ้า ดูกันตามนั้นเลยนะคะว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนเข้าไม่เข้านะคะ ดูว่าจะแนะนำอย่างไหนมาอีกก็อย่าแนะนำมาเลยเพราะว่า คุณแม่สาวดำทำตามสุดๆแล้วนะนี่นะต่อไปก็จะทำแบบนี้แหละยึดแบบนี้แหละโอเค โอเคนะ ต่อไปก็มาดู สูตรที่1ของงวดที่ผ่านมาก็คือเด่น4ตัวบน เด่น4ตัวบน อันนั้นของงวดนี้นะ งวดโอ้ไอ้นั่นของงวดที่ผ่านมากับสูตรที่1งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมา แล้วเราก็มาดูงวดนี้สูตรที่1นะคะ แบบนี้ใช่ไหมล่ะแบบนี้นะถูกต้องแล้วนะ สูตรที่1 0 6 7 9ก็เข้าที่3ตัวเข้าที่906และเข้า6090น่ะมันเป็นอย่างนี้เราทำ10สูตรมันดีแล้วมันยืนพื้นไว้แล้ว นะคะ เดี๋ยวถ้านั่นก็เดี๋ยวจะทำให้ เดี๋ยวทำให้ค่ะถ้าเห็นพร้อม ถ้าไอ้หลายๆท่านที่ทักมาว่ามันหลายตัวหลายชุดหลายสูตรน่ะ สาวดำทำให้ท่านน่ะ ดูพิจารณา ชอบสูตรไหนเราเอาสูตรนั้นไปซื้อนะคะ ไม่ใช่ให้ท่านซื้อหมดทุกสูตรนะ มาทีนี้ก็มา สูตรที่ 1ใช่ไหมคะสูตรที่1งวดที่ผ่านมา เราก็มาดูนะคะ สูตรที่1นั่นเนี่ยทีนี้มาสูตร ในสูตรที่2ไม่ อันนั้นสูตรที่1ที่ผ่านมาทีนี้เราก็มาหาสูตรที่1นี่นะคะนี่ของงวดนี้นะฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือเย็นจิตนี่คือของงวดนี้ ฝั่งขวามือเย็นจิตก็คืองวดที่ผ่านมา เนี่ยนะคะสูตรที่1งวดที่ผ่านมาค่ะเข้าที่906และเข้า0960เนี่ยค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะและงวดนี้เนี่ยค่ะ งวดนี้งวดที่1เนี่ยได้มาเนี่ยสูตรนะคะสูตรนะไม่ใช่ไป ได้มานะคือสูตรเป็นสูตรคำนวณสูตรคิดค้นนะคะ นะ0753เนี่ยนะคะอันนี้ของที่จะออกมืออื่นมือฮือนี่นะข้างนี้ข้างซ้ายมือเย็นจิตนะคะ ข้างซ้ายมือเย็นจิตนะคะจำไว้ให้ดีซ้ายมือเย็นจิตนะคะ มาสูตรที่2สูตรที่2งวดที่ผ่านมา เนี่ยค่ะสูตรที่2นะ ขวามือเย็นจิตเป็นสูตรที่2นะคะ6507นั่นนะคะเข้าที่60ค่ะเข้า60ตัวเดียวเข้า60ล่างตัวเดียวนะคะ งวดที่ผ่านมานะ ทีนี้ของงวดนี้งวดที่วันที่1มิถุนายนนี่ด้านซ้ายมือเย็นจิตนะ นะคะงวดที่เขียนไว้ชัดเจนเมืองเกิ้งอยู่นั่นนะคะ เอาแบบนี้ใช่ไหมล่ะน่าจะถูกต้องแล้วนี่นะคะงวดที่2ที่ผ่านมาเข้า60ตัวเดียว เข้า60ตัวเดียวนะคะล่างตรงๆเลข2ตัวมี6หางนะคะเลข4ตัวมีแค่4หาง อันนี้เลข2ตัว อันนี้สูตรที่2นี่เลข สูตรที่2มีเด่น4ตัวบนจะมีเลข2ตัวเนี่ยค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะจำหน้าตาไว้นะ <laughs> นี่ของว่าจะถึงนี่จะออกมืออื่นมือฮือนี่นะอ้าวดูเอาแคปเอาค่ะ ไม่ต้องอ่านแล้วนะคะเพราะท่านดูเอาแคปเอาได้นะคะ มาสูตรที่3สาวดำพูดให้ท่านฟังแล้วเนาะว่าสูตรที่3ที่4ที่5ไม่เข้านะคะ มี10สูตรสูตรที่3ที่4ที่5ไม่เข้าเย็นจิตก็ทิ้งไป ทีนี้ของงวดใหม่เนี่ยค่ะสูตรที่3งวด สูตรที่3สูตรที่4สูตรที่5ไม่เข้างวดนี้อาจจะเข้าสูตรที่3สูตรที่4สูตรที่5ก็เป็นไปได้ นะคะ มันก็ไม่แน่นอนก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณานี่นะคะ สูตรที่3ดูนะคะ นี่ของงวดนี้นะ58โอ้ขอโทษจาก5083 5083เนี่ยค่ะจะเป็นเลข3ตัวบนได้4หาง1 2 3 4นี่นะ เลข2ตัวก็ได้ที่6หางค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สูตรที่4ค่ะ สูตรที่4งวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะคะก็เอาทิ้งไปแล้วสูตรที่4ไม่เข้าสูตรที่5ก็ไม่เข้า3 4 5นะไม่เข้าค่ะ3 4 5ไม่เข้านะคะมานี่สูตรที่4งวดนี้จะเข้าไหมงวดที่ผ่านมาสูตร ที่3ที่4ที่5ไม่เข้านะคะ สาวดำเป็นคนพูดเสียงดังและชัดเจนค่ะ0758อันนี้ของงวดนี้นะ สูตรที่4ค่ะเนี่ยสูตรที่4ของงวดนี้มีเลขเด่น0758เราก็มาลุ้นช่วยกันมี6ชุดนะคะ เนี่ยเลข07 05 08 57 87 58นี่ มี6สูตรเนี่ยโอ้ขอโทษมี4มี6ชุด เนี่ยค่ะมีเลข6ชุดเลข2ตัวมี6ชุดเลขเด่น4ตัวเลข4ตัวมี4ชุด ต่อไปก็เป็นสูตรที่5งวดนี้จะเข้าไหม วันนี้จะเข้าไหม งวดนี้จะเข้าไหม <coughs> สูตรที่5ค่ะ ดูนะคะสูตรที่5จะเข้าไหมงวดนี้อย่าลืมนะคะมีเลข เด่น4ตัวบนมี10สูตรนะคะ สูตรที่3ที่4ที่5ไม่เข้านะคะไม่เข้าทั้ง2ตัวไม่เข้าทั้ง3ตัวนอกนั้นเข้าหมดตามนี้นะคะ อ้าวมา ดูสูตรที่6สูตรที่6ของงวดนี้นะคะ สูตรที่6ของงวดที่ผ่านมาเข้า3ตัว และ2ตัวบนล่างนะคะ สูตรที่6ของงวดที่ผ่านมา ค่ะ วันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 2567สูตรที่6เข้าที่960เลขมันออก690ก็ถือว่าเข้าโต๊ดค่ะแล้วก็เข้า60ล่างตรงๆแล้วก็เข้า06 60ล่างเข้า2ตัวและ09 90ก็เข้าคือเข้าบนเข้าล่างนะคะเข้าบนเข้าล่างเนี่ยเข้าบนเข้าล่างเข้า3ตัวบนแต่เข้าโต๊ดนะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาสูตรที่6ค่ะ สูตรที่6ของงวดนี้นะคะ สูตรที่6ของงวดนี้จ้ะ อะโลจ้า
ป้ามาจากไหน
นั่นเป็นสูตรที่6นะคะ อย่าลืมนะคะขวามือเย็นจิตเนี่ยเป็นชุดที่ผ่านมา ซ้ายมือเย็นจิตคือวันที่1เนี่ยคือสูตรใหม่ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูสูตรที่7ของงวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่7อยู่ไหนล่ะ